รู้ไหม ว่าทอมฟอร์ดไม่ชอบอะไรในตัวลูกค้าที่มาซื้อเสื้อผ้าของเขา
ไม่ทราบค่ะ
เขาไม่ชอบพวกที่ match look หรือว่าซื้อทั้งลุค เหมือนกับที่เขา styling ให้ดูบนโชว์ คนพวกนั้น ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตัวเองชอบอะไร ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นใคร น่าสงสารไหม ที่ให้เธอมาที่เนี่ย เพราะเราอยากรู้จักตัวตนของเธอให้มากขึ้น แต่เธอ เลือกลุคเดียวกับคิมิยา เธอทำให้เราเสียเวลามากเลยรู้ตัวไหม แล้วเรื่องสไตลิสต์ที่บอกว่าไม่มี โกหกด้วยหรือเปล่า
TASTE เด็กเจนแซ่บดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD.